กฎของการอยู่บ้านหลังนี้ ถ้าคิดจะอยู่ที่นี่อย่ายุ่งกับข้างบ้าน เรื่องที่หนุนจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องจริงที่ถูกนำมาเล่าในรายการ The Ghost Radio ซึ่งเรื่องนี้ก็มีถึง 4 ตอน และใช้เวลาในการเล่าถึง 4 ปีด้วยกัน หากใครไม่เคยฟัง เดี๋ยววันนี้หนุนจะมาสรุปแบบสั้นๆให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหนวดกับภรรยาที่ตัดสินใจซื้อบ้านมือสองในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งสเปคบ้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกใจคุณหนวดมากๆค่ะ หลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่ คุณหนวดก็สังเกตเห็นว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยมักจะมีรปภคนหนึ่งมานั่งกินอะไรสักอย่างอยู่ แต่หลาย ๆ ครั้งที่เขาเดินออกไปเพื่อจะนำขนมและของกินไปให้เนี่ยกลับไม่พบรปภคนนั้นแล้ว ต่อมาไม่นานเขาก็ได้พบว่ารปภที่เขาเจอนั่นน่ะไม่ใช่คน แต่เป็นผีรปภที่มานั่งไหลตายอยู่หน้าบ้านเขานั่นเอง จนเขารู้สึกว่าตัวเขาต้องทำอะไรสักอย่างละ เพราะเขาก็ไม่อยากให้ภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ยต้องมาเจอเรื่องอะไรพวกนี้ คุณหนวดก็เลยแจ้งทางนิติหมู่บ้าน ให้พวกเขารีบนำเครื่องเซ่นพวกนี้ออกไปจากบ้านเขา ผ่านไปไม่นานเครื่องเซ่นหน้าบ้านเนี่ยก็ถูกเคลียร์ออกไปหมดค่ะ แต่สิ่งแปลกๆเนี่ยกลับเกิดขึ้นภายในบ้านของเขาแทน เช่น วันดีคืนดีขณะที่กำลังหลับอยู่จู่ๆภรรยาของเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมานั่งคุกเข่าอยู่บนอกเขา บางก็เขวี้ยงข้าวเขวี้ยงของใส่เขาโดยที่ไม่มีเหตุผล ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นและหาคำตอบไม่ได้ มันก็ทำให้คุณหนวดเครียดจนต้องเข้าพบจิตแพทย์ สุดท้าย คุณหนวดจึงตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาพยายามหาทางที่จะติดต่อกับเจ้าของบ้านคนเก่า จนเขาก็ได้รู้ความจริงว่าบ้านเขาน่ะไม่มีอะไรหรอก ผีรปภหน้าบ้านก็ไม่ใช่สาเหตุสำคัญของเรื่องนี้ แต่ต้นเรื่องจริงๆน่ะมาจากผีข้างบ้านของเขาต่างหาก สุดท้าย คุณหนวดจึงตัดสินใจย้ายออกและประกาศขายบ้านหลังนั้นทันที ซึ่งนี่ก็เป็นแค่การสรุป EP 1 ให้ฟังแบบสั้นๆ ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยคุณหนวดเขาเล่าไว้ถึง 4 EP ด้วยกัน ซึ่งใน EP ที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นการกลับเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้อีกครั้ง แต่รอบนี้ผีสาวข้างบ้านเหมือนจะไม่อยากเป็นแค่ผีข้างบ้านค่ะ เพราะเธอพยายามที่จะเข้ามาในบ้านของคุณหนวด จนทำให้คุณหนวดต้องเข้าโรงพยาบาล จนเกือบไม่ได้กลับมาเล่าใน EP ถัดไป ส่วน EP 3 คุณหนวดก็ได้กล่าวบอกข่าวดีกับทุกคนว่า ตอนนี้บ้านหลังนั้นได้มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนที่ซื้อเนี่ยก็คือเจ้าของคนเก่า ที่เขาได้กลับมาซื้อบ้านหลังนี้คืนไปด้วยจุดประสงค์บางอย่าง พร้อมกันกับที่เขาเนี่ยได้ขอโทษคุณหนวด ที่ก่อนหน้านี้เขาได้เคยโกหกถึงความเป็นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผีรปภหรือเรื่องของผีสาวข้างบ้าน และปัจฉิมบทของเรื่องนี้หนุนอยากให้ทุกคนลองไปฟังเองค่ะ เพราะใน part นี้จะเป็นการเล่าถึงที่มาที่ไปที่แท้จริงของผีข้างบ้าน ฟังจบแล้วอาจทำให้ทุกคนเชื่อว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วนะคะ และทีมงานก็สุดจริงค่ะ เพราะพวกเขาได้ใช้บ้านร้างจริง ๆ ในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ จนเจอดีตั้งแต่วันบวงสรวง และไม่ว่าจะอัญเชิญทั้งพราหมณ์ พระแม่ชีมาทำพิธี รวมถึงทำพิธีอัญเชิญสัมภเวสีที่อยู่ที่นั่นออกไปบางส่วนแล้ว เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะยังมีคนเจอผีอยู่ตลอดการถ่ายทำไม่เว้นแม้แต่ตัวนักแสดงเอง เรื่องนี้ก็ไม่อาจรู้ได้เลยค่ะ ว่าผีในจอหรือผีนอกจอเนี่ยจะเฮี้ยนกว่ากัน เอาเป็นว่าใครที่อยากดูเรื่องเต็ม เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์กับเรื่องข้างบ้าน